นะครับที่สัญญาไว้เมื่อคราวที่แล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่เมือง เมืองเจี้ยนชวน อำเภอเจี้ยนชวนครับเมืองต้าหลี่มณฑลยูนนาน นะฮะ หลังจากที่เราเที่ยวเมืองเที่ยวเมืองโบราณคราวที่แล้วนะครับคลิปนี้เรามามากินหม้อไฟแฮมครับเห็นเห็นเจียวเขาบอกว่า รัฐบาลสนับสนุน นะครับร้านนี้นะครับก็คือแบบว่าให้อนุรักษ์ไว้ นะโดยไม่ให้เปิดไม่ให้เปิดสาขา ไม่ให้ขยายสาขาร้านเขาเล็กๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูฮะว่ามันมันยังไงกันแน่ฮะ แต่ว่าฝนตกฮะเดี๋ยวผมต้องไปจอดรถอีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้ทยอยลงกันก่อนจอดรถยากมากเลยฮะ จอดรถเรียบร้อยฮะเดิน เดินมาอยู่นะครับ เมื่อกี้เจียวโทรมาบอกครับว่า ดีที่ โทรมาจองก่อนนะครับเพราะผมโทรมาจองกันตั้งแต่ ประมาณตอนที่ที่เดินเดินที่เมืองโบราณ นะครับในคลิปที่แล้วนะก็จองตั้งแต่ประมาณบ่ายสองบ่ายสองกว่า นะครับว่าจะมากินห้าโมงกะว่าห้าโมงเนี่ยน่าจะยังไม่มีคนมากินเท่าไหร่เจียวบอกว่าโอ้โห คนรอคิวเต็มเลย ไม่มีโต๊ะนั่งนะฮะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นสามครับห้องสามศูนย์ห้าครับเจียวบอกงี้นะฮะแทงหวยได้นะฮะ <laughs> โอเค นี่ครับร้านเนี่ยฮะที่ป้ายเขียวๆตรงนี้นะฮะ นี่นี่ตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ไง คนรอตรงนี้เต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมเก็บร่มก่อน โอเค ไปสามศูนย์ห้าครับผม อืมกลิ่นกลิ่นแฮมกลิ่นกลิ่นหมูฮะ หมูหมู หมูแฮมนะฮะสองอันนี้ชั้นสอง เราไปชั้นสามนะฮะ
老师，现在我们自备咖啡，送你是我赢了。
เดี๋ยวนะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ฮะ สงสัยต้องมี นั่นมีคนร้องไห้อยู่ตรงนี้ฮะนี่สามศูนย์ห้าครับ แล้วร้านนี้มีมียังไงมันประวัติไงห้ามขยายสาขาอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ห้ามขยายสาขาคือห้ามขยายสาขาออกไปต่างเมือง
อ๋อ
เหมือนได้สูตรที่อนุรักษ์ไว้
อ๋อสูตรที่อนุรักษ์ไว้เป็นสูตรอะไร
สูตรแฮมหมูตุ๋นไก่ของเขานั่นแหละแต่ บอกว่าจะไม่เหมือนที่อื่นพ่อก็เลยสงสัยสงสัยว่าเป็นการตลาดหรือว่าอะไรกันแน่
อ๋อเขาเขาก็ไม่
มาแล้วไง
ก็สงสัยนะครับ แฮมหมูตุ๋นกับ แฮมหมูตุ๋นกับไก่นะฮะ
แล้วก็มีขาหมูอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อพ่อก็ไม่เคยกินใช่ไหมเพิ่งมาดังช่วงนี้หรือว่าดังนานแล้ว
ก็ดังนานแล้วแต่เรา
เราไม่มีอ๋อเราไม่มีเวลามากินนะฮะ ราคาเท่าไหร่เจียว
อืมชุดนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบหยวน
สามร้อยห้าสิบหยวนก็ประมาณพันแปดร้อยบาทนะฮะ
ไม่แพง
แต่แต่ชุดนี้หมายถึงว่ามีอย่างอื่นด้วยหรือว่าเฉพาะหม้อนี่แหละ
มีอย่างอื่นด้วยที่เป็นชุดเลยมีกับมี
เป็น มีกับมีอะไรเพิ่มนะฮะเดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อย
อ่ะ没有
那不是那个
ๆตัก
เนี่ยขาหมูเนี่ย
อืม ขาหมู
好的
หมูแฮมแฮมยูนนานนะฮะปกติแฮมยูนนานเนี่ยมันจะ เค็มๆเปื่อยๆ ไทยเคยมามาที่ยูนนานเนี่ยจะรู้ว่ามันอร่อยนะฮะ มีขาหมูมีไก่ สรุปมีเนื้อเนื้อแบบสามแบบนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็เอาอย่างอื่นใส่ในนี้ด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นเหมือนหม้อไฟทั่วไป
就是把干出来嘞，
อ๋อเหมือนหม้อไฟทั่วไปเนาะใส่เพิ่มได้นะฮะ
然后嘞，你看，是吧？
เจียวใส่ ใส่มันฝรั่งใส่ผักใส่เผือก
哎，我小欢迎，谁叫我的
ครับ อ๋อ อ๋ออยู่ตรงตรงนู้นนั่นแหละนะฮะก็แล้วแต่ว่าใส่อะไร นะครับมีมีตรงนู้น เขาก็เสิร์ฟอะไรเพิ่ม อืมนี่ก็เป็นพวกแป้งนะฮะอันนี้อันนี้น่าจะเป็น
คุณชอบปะ
เป็นอันนั้นมั้ง
เอ่อแพ็คเพื่อที่เป็นถูเฉานั่นน่ะ
อ๋ออ๋อเป็นธัญแป้งธัญพืชแบบหนึ่งนะฮะ
妈妈给你量着吧，现在别吃，太
ผม ลองซุปก่อนเลยฮะ นะเพราะว่าซุปแบบว่าทั้งซุปไก่
这得多少啊？
นะครับมีขาหมูในนั้นแล้วก็มีหมูแฮมอีกเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นไงนะต้องลองดูครับ
不说了，不说。
这个老是
อืม
我可两个嘛，
ซุปแบบ เข้มข้นมากปกติซุปไก่มันก็เข้มข้นอยู่แล้วนะครับ
啊，两个嘛，我这两个肯定的是是。
แต่ว่า พอใส่ มันจะเป็นขาหมูตากแห้งอ่ะที่เขา ชโลมเกลือไว้อ่ะมันก็เลยจะเค็มๆดังนั้นก็คือซุปเมื่อกี้ที่ชิมมันก็จะแบบว่าเข้มข้นแต่ เอ่อออกไปทางเค็มนิดนึงนะฮะ อืมแต่เข้มข้นมากเลย อืม
你会
我这
你会知道的嘛？是对对。
好啦，
มันจะ แงมเหนียวเหนียวนิดนึงนะฮะ
ไม่แห้งไม่แข็งเนาะ
แต่ไม่แข็งอืม อืมปกติถ้าใครใครใครมาเที่ยวยูนนานเนี่ยมักจะได้ได้ทานกันและจะติดจะติดใจกันนะฮะอันเนี้ยแฮมหมู
啊，过来那个
สำหรับเนื้อไก่นะฮะนี่
啊，学的个，会带的那个。
小牛，
อืม ปกติ ซุปไก่ไก่ตุ๋นพวกนี้มันก็จะนุ่มๆอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ได้รับความเค็มของหมูแฮมมา ส่วนขาหมูตอนแรกนึกว่าเป็นเป็นขาหมูแบบปกติฮะอันนี้เป็นขาหมู ขาหมูแบบแฮมฮะ ก็คือที่จริงตัวแฮมนั้นเป็นขาหมูอยู่แล้วครับ นะฮะแต่ว่าเอ่ออันนี้ก็คือเหมือนแบบมีมีมีหนังด้วยนะฮะ
我在这个
อืมก็คือสรุปก็คือเป็น เป็นแฮมหมูใส่กับไก่แค่นั้นแหละนะครับ
啊，知道吗？
อืม
都穿个么？
อ่าอันนี้เป็น หน่อฮะ
你不穿下次呢？不穿袜子搞一下啊！
หน่อนี่ก็อร่อยครับหน่ออ่อนๆนะฮะนะฮะแล้วก็ ดูดดูดซับความกลมกล่อมนะฮะของซุปไก่อีกเค็มๆนิดนึง เมื่อกี้ลืม ลืมแนะนำตรงนี้ฮะ คือต้าหลี่เนี่ยนะครับเมืองต้าหลี่เนี่ยนะฮะ จะมีตัวเนี้ยครับสินค้าเกษตรชนิดหนึ่งก็คือเนี่ยครับวอลนัทฮะ ลูกวอลนัทเขาปลูกเยอะครับเยอะที่สุดในมณฑลยูนนานอันนี้ก็คือเป็นน้ำวอลนัทนั่นเองฮะ ทำเป็นเครื่องดื่มนะครับ
哎，
มีตรงนี้นะครับอันนี้เป็นอะไรนะเจียว เป็นแป้ง อ่อนไปแล้ว
把那坨吃了就可以了。
เป็นแป้งข้าวชนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชิมดูนะฮะ เป็นแป้งข้าวชนิดหนึ่ง
那这是买得不到啊，这。
那我那个甜品吃啊。
อืม อืม มันจะหอมๆนิดนึง
这些兔子呢？
เนื้อแน่นๆครับ อ่า อันนี้ครับก็เลือดฮะ ก็ เลือดหมูเลือดหมูหรือเลือดเลือดหมูเนาะ
เลือดหมู
นี่ซีซีอยู่ข้างๆบอกว่าอร่อยนะ
梦
นี่ซีซีบอกอร่อยมันเป็นยังไงแต่ร้อนหน่อยนะซีนะ
ต้อง
ต้องโอ้ยร้อนร้อนไม่ร้อนหรอ รสชาติเป็นยังไง
我吃的嘛是二块钱是三毛钱
我帮你算一下。
รสชาติ
算一下嘛好了。
เป็น อร่อย
เป็นอร่อย ไม่มีมีรสชาติอะไรก็บอกได้เค็มนั่นแหละฮะ
ไม่เค็ม
เค็มแล้วไม่เค็มหรอ เดี๋ยวผมลองชิมดูพอดีอ่ะ
那
ร้อนร้อน
ต้องเป็นเป็น
หอมครับหอม หอม
还有个吃什么的呢？可到时候来一个呢。
ซุปมันดูดเข้าไปข้างในอ่ะ หอมอร่อย นี่เขาเรียกผักกาดขาวหรือว่าอะไรเนี่ย ดูดูนะ โอ้ผักนี่แบบว่าอร่อยมากฮะ เพราะว่า ต้มตอนหลังแล้วมันแบบว่าซุปแบบอืม อืม ผักนุ่มแล้วก็ มันหอมซุปอ่ะ อร่อยมาก แข่งกันกินเลือดฮะ
ฮะ
แข่งกันกินเลือดอย่างนี้
โลหมูป่าอ่ะ
ลวกว่าลวกว่า อืม
กินเสร็จแล้ว
กินไม่ทันจริงๆจะกินเลย
ไม่มีแล้วค่ะ
คือ ซุปแบบนี้เนี่ย ซุปแบบนี้เนี่ย เอ่อเหมาะกับ ที่อากาศเย็นๆนิดนึง เพราะว่าตัวแฮมหมูมันจะมีมีหนังมีมันอ่ะเพราะฉะนั้นคือความเข้มข้นของมันนี่มันจะมีมันจะมีน้ำมันด้วยอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าแบบเนี้ยนะแล้วกินที่ประเทศไทยนี่โอ้โหกินไม่ไหวครับ
โล
อยากอ้วกเพราะเพราะมัน
แล้วอันนี้
มันมันไงแต่
แฮมหมูมันร้อนในนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ระวัง
อืม
<laughs> พรุ่งนี้ระวัง
เออจะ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 ร้อนนะ
ต้องกลับไปกินยาแก้ร้อนในนิดนึง
แต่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 มันเหมาะกับที่ที่อากาศเย็นนิดนึงครับกินแล้วมันกินแล้วมันจะ
ใช่แล้วสรุปรสชาติเป็นยังไงบ้าง เหมือนที่เขาพูดไหม
ก็ ก็ถือว่าเป็น ก็ได้อะก็ถือว่าก็ถือว่าอร่อยอยู่
อืมก็
เพราะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาก็ เป็นหม้อไฟต้มต้มไก่ไปเลยหรือต้มขาหมูไปเลยหรือต้มแฮมไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้เขามารวมกัน ก็โอเคอยู่
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคิดว่าก็มีสุขการตลาดอยู่ในนั้นด้วยที่ว่าไม่ให้เปิดที่ไหนก็เลยคนต้องมากินตอนนี้หมด
อ๋อมันมีการตลาด อืม อืม
แต่คงก็ดีนะ
คืออืม คือถ้า ถ้าเปิดร้านอาหารเนี่ยแล้วก็ ตัวเองขยายไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองขยายไม่ได้เนี่ยก็บอกว่ามีที่เดียวไปเลย พูดยังไม่เสร็จเมื่อกี้ผมยุ่งด้วยนะเจียวก็ไม่ดูให้อ่าก็คือถ้าใครขยายขยายสาขาไม่ได้รู้สึกว่ามันยุ่งทำแฟรนไชส์ไม่เป็นอย่างเงี้ยก็บอกว่า มีร้านเดียวมีสูตรเดียวทำเป็นสูตรตัวเองออกมาก็ใช้ได้นะ อืมใช้ได้เหมือนกันเพราะหาที่ไหนไม่ได้แล้วประมาณนี้เหมือนร้านเนี่ยฮะ ทานกันไม่หมดครับแต่ว่าก็เหลือไม่เยอะละเหลือเป็นพวกผักนิดหน่อยนะครับพอดีว่ารีบกลับไปลี่เจียงครับตอนนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างเย็นๆนะครับกลัวจะกลับไม่ทันต้องใช้เวลาอีกประมาณเกือบสองชั่วโมงครับ โอเค เรียบร้อย อ๋อไม่ได้ไม่ได้ค่ำมากฮะ เออยังมียังยังยังมีแสงสว่างอยู่โอเค ยังมีคนรออยู่นะฮะ ยังมีคนรออยู่ประมาณ สามสี่ คิวนะด้านด้านนู้นก็มี นะครับแต่ว่าเราจะกลับกันละ
为什么不上厕所嘞？
เฮ้ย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 เล่นน้ำอีกแล้วแซนแซนดี้ <laughs> โดนโดนโดนแม่เจียวตีเพราะค่อนข้างดื้อฮะแซนดี้ค่อนข้างดื้อนิดหนึ่งนะฮะ อ่าโอเคจะข้ามถนนไปเอารถแล้วนะฮะ วันนี้ปิดท้ายด้วยน้องสโนว์สวัสดีค่ะเจอกันที่หน้าค่ะสวัสดีค่ะ